วรรณกรรม คืองานศิลปะประเภทหนึ่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญ ต่อการพัฒนา สติปัญญา ความคิด และจิตใจของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์ งานวรรณกรรมนั้น ผู้สร้าง จำเป็นต้องมีความรู้ ที่กระจ่าง ชัดเจน และมีความสามารถ ที่จะ เรียบเรียง ความคิดอันบริสุทธิ์ เพื่อถ่ายทอด สาระ อันทรงคุณค่า แก่ผู้อ่าน อย่างประณีต งดงาม พระดำรัส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก